พลังวิทย์ คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอนอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยตอนที่หนึ่ง
ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในทุกวันนี้ เราได้พบเห็นสินค้าและบริการใหม่ๆ ออกมาสู่ท้องตลาดกันอย่างมากมายนะครับ การขนส่งและการสื่อสารก็สะดวกรวดเร็วมากขึ้น มีสินค้าแปลกๆจากต่างประเทศให้เราได้ใช้กันเยอะเลยครับ เอ๊ะและแบบนี้ผู้ผลิตสินค้าในประเทศไทยเรา จะแข่งขันกับผู้ผลิตจากต่างประเทศได้อย่างไรกันครับ
สิ่งสำคัญที่ผู้ผลิตของไทยเราจะแข่งขันในตลาดโลกได้ ก็ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการพัฒนาสินค้าและบริการครับ ทั้งในส่วนของการคิดค้นสินค้าและบริการแบบใหม่ๆ และการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยลดต้นทุนการผลิตด้วยครับ
ทราบไหมคะว่าประเทศไทยของเรา มีแหล่งสำคัญสำหรับทุกคนที่สนใจ อยากจะใช้เทคโนโลยีมาช่วยทำให้สินค้าและบริการของไทย เข้าไปแข่งขันในตลาดโลกได้
รวมถึงช่วยเหลือด้านเงินทุนและภาษี ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ทันสมัย และเอื้อต่อการคิดค้นนวัตกรรม
ที่นี่มีพวกเราที่มีศักยภาพทางด้านการวิจัยและพัฒนามาอยู่รวมกัน
เพื่อช่วยให้คนไทยได้มีศักยภาพที่จะแข่งขันกับตลาดโลก ที่นี่ก็คือ
อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย
อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย
พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช ศูนย์สอง ห้าหกสี่ แปดพัน